คิมเบอร์ลี่แชร์โมเมนต์สุดฟิน พิเศษที่สุดคือคนถ่ายให้ หมากปริญคิมเบอร์ลี่คู่นี้หวานอีกแล้ว ล่าสุดสาวคิมแชร์โมเมนต์หวานๆตะมุตะมิให้แฟนๆได้ยิ้มตาม กับภาพคู่และเสื้อคู่สุดหวาน แต่ที่สุดของที่สุดคือเครดิตคนถ่ายภาพโมเมนต์มุ้งมิ้งนี่ให้ เพราะคือคุณแม่มิว คุณแม่ของหนุ่มหมากนั่นเอง แถมคู่ของคุณพ่อกับคุณแม่ก็ยังถ่ายภาพหวานๆ ฟินๆแบบเดียวกับคู่ลูกเป๊ะๆ เรียกว่าหวานไม่น้อยหน้ากันเลยทีเดียว งานนี้เชื่อแล้วว่าว่าที่คุณพ่อคุณแม่สามี ทั้งรักทั้งเอ็นดู และไฟเขียวให้ว่าที่สะใภ้ชื่อคิมเบอร์ลี่แบบสุดๆ ด้านชาวเน็ตก็ไม่พลาดส่งคอมเมนต์ทั้งแปะหัวใจรัวๆ และบอกมีแต่คำว่าน่ารักเต็มไปหมดในไอจี